ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเวสต์แฮมพบลิเวอร์พูลดิอาซคัมแบ็กค่า 11 ตัวจริงหงแดงบุกถิ่นค้อน คืนวันอาทิตย์นี้หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีคิวบุกกรุงลอนดอนดวลเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ 13 ที่ผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีไม่แพ้ใคร ในลีกมา 4 นัดติด ชนะ 2 เสมอ 2 และนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซืออาร์เนอร์ สล็อตน่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ที่ลอนดอนสเตเดียมซึ่งคงมีการปรับทัพเล็กน้อยจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านทุบเลสเตอร์ซิตี้ 3-1 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์ ยอดโกชาวบราซิเลียนวัย 32 ปีได้ลุยต่อแน่นอน โดยจะเป็นการเฝ้าเสาเกมลีกนัดที่ 10 ของฤดูกาลนี้ แบ็กโฟ เทนอเล็กซานโน โจโกเมส เฟอร์กิล ฟันไดแอนดูโรบสัน สล็อตคงยึดแนวรับชุดเดิมติดต่อกันเป็นเกมที่ 3 ซึ่งถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนก็คงจะปรับแค่ตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยคอสตาซีมิคาร์ดอาจจะได้ลงเล่นแทนโรเบิร์ตสัน ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้กับคอนเนอร์แบรดลีย์ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ คู่กลางรับไรอันกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทั้งคู่ได้ลงตัวจริงต่ออย่างแน่นอนโดยเฉพาะแมคอัลลิสเตอร์เพิ่งจัด2แอสซิสต์ในเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา 3 ตัวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์เคอร์ติสโจนโคดี้กัคโปโดยการที่โดมินิกโซโบสไลติดโทษแบนทำให้โจนน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงต่อเช่นกับซาลาห์ด้านขวาและกัคโปฝั่งซ้ายที่ต่างฟอร์มกำลังเข้าฝักหน้าเป้าหลุยส์ ดิอาซมีแนวโน้มสูงมากที่ดิอาซจะได้สตาร์ตตัวจริงหลังเป็นตัวสำรองไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเอาชนะเลสเตอร์ซึ่งนั่นหมายความว่าดาวินนูนเยสจะต้องหลุดไปนั่งสำรองแทนส่วนดิโก้โชต้ารอเป็นตัวทีเด็ดระหว่างเกม พอจอยจากเดอะไทม์กับความคืบหน้าในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ลิเวอร์พูลตระหนักดีว่าเส้นตายเดือนมกราคมมักจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการเชื่อมโยงกับข่าวลือเสมอโดยทั้งฟานไดค์และซาลาห์น่าจะรับข้อเสนอไปวางบนโต๊ะจากสโมสรอื่นๆแล้วด้วยเช่นกันแต่เจ้าหน้าที่ของลิเวอร์พูลเชื่อว่าทั้งคู่ต้องการอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต่อไปแม้ว่าสโมสรอื่นๆจะมีความสนใจในตัวของพวกเขาก็ตามเนื่องจากสโมสรไม่ได้กังวลมากนักว่าการเจรจาอาจดำเนินต่อไปในอีกหลายเดือนจากนี้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทั้งฟานไดค์และซาร่าไปแล้วและลิเวอร์พูลยังคงเจรจากับทั้งคู่ต่อไปโดยหวังว่าจะสรุปข้อตกลงเพื่อต่อสัญญาของทั้งคู่ได้โดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามในความมั่นใจนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนเพราะตอนนี้พวกเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนเนื่องจากการเจรจาของเขานั้นมีความยากมากกว่าฟานไดค์และซาร่าเพราะด้วยอายุ 26 ปีของเขาเองก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเช่นกัน เช่นอเล็กซานเดอร์โนพร้อมรอให้ลิเวอร์พูลปรับข้อเสนอจนกว่าตนเองจะพึงพอใจ มีรายงานจากสเปนออกมาแบบต่อเนื่องว่าอเล็กซานเดอร์อาโนตอบตกลงย้ายไปเรอัลมาดริดล่วงหน้า โดยแบ็คขวาวัย 26 ปีกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงจบซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสื่ออังกฤษระบุอเล็กซานเดอร์โนยังไม่ตอบตกลงข้อเสนอจากราชันชุดขาว อย่างที่สื่อแดนกระทิงดุพยายามประโคมข่าว โดยแบ็คขวาชาวอังกฤษพร้อมรอให้หงแดงปรับปรุงข้อเสนอจนกว่าตนเองจะพอใจ ซึ่งที่ผ่านมานักเตะมองว่าสิ่งที่สโมสรมอบให้ยังไม่ใช่จำนวนที่ตนเองสมควรได้รับ ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลจะพยายามปรับปรุงข้อเสนอไปถึงจำนวนที่เทรนต์พึงพอใจหรือไม่ โดยที่ผ่านมาหงแดงพยายามเจรจาต่อเนื่องแต่ยังไม่ได้บทสรุปที่ชัดเจน นอกจากกรณีของอเล็กซานเดอร์โนทางด้านลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการต่อสัญญากับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์เช่นเดียวกัน สื่อตีเคียซ่าหนีตูดด้านกลับอิตาลีแบบยืมตัวเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกทีมชาติอิตาลีมีข่าวต้องการหาทางย้ายแบบยืมตัวออกจากหงแดงลิเวอร์พูลตลาดมกราคมนี้เพียง 5 เดือนหลังย้ายมาจากยูเวนตุส ปีกชาวอิตาลีย้ายมาที่เมอร์ซีไซด์เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวเริ่มต้น 10 ล้านปอนด์ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นเป็น 12.5 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไข โดยเขาเป็นบิ๊กเนมคนแรกที่ถูกเซ็นเข้ามาในยุคของอาร์เนอร์ สล็อต เคียซ่าถูกยกย่องว่าเป็นดีลสุดคุ้มพร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถ แต่สุดท้ายสตาร์วัย 27 ปี กลับมีโอกาสได้ลงเล่นเพียงแค่ 4 นัด โดยเป็นตัวจริงเพียงนัดเดียวในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ชนะเวสต์แฮม รายงานล่าสุดจากฟุตแมกาโตเปิดเผยว่าเคียซ่าต้องการย้ายแบบยืมตัวตลาดปีใหม่นี้ มีหลายสโมสรในเซเรียอาที่มีความสนใจในตัวเขา โดยนาโปลีถูกมองว่าอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ เช่นเดียวกับเอซีมิลาน ฟิออเรนติน่าสโมสรเก่าของเขาก็เป็นอีกทางเลือก อย่างไรก็ตามแม้จะมีหลายสโมสรที่สนใจแต่ดูเหมือนเคียซ่าไม่ต้องการย้ายออกจากทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแบบถาวร ทีโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าจนถึงตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่เคยแจ้งให้กับสโมสรลิเวอร์พูลทราบเลยว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดหรือต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับทีมยักษ์ใหญ่ในลาลิก้าหลังจากที่กำลังมีข่าวลืออย่างหนักจากสื่อในสเปนที่บอกว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีรายนี้ต้องการย้ายไปเล่นร่วมทีมราชันชุดขาวในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งก่อนหน้านี้โฮเซ่ เฟลิกซ์ ดิอาซนักข่าวจากสเปนรายงานว่าอเล็กซานเดอร์โนมีความคิดที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดแล้วในเวลานี้ และเขาได้ทำการแจ้งกับทางสโมสรว่าเขาต้องการย้ายไปอยู่กับทีมจากสเปน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วว่าจะขายผู้เล่นของเขาในเดือนมกราคมนี้ หรือปล่อยเขาไปฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า แกมไบลี่จากทีบาฟุตบอลรายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่เฝ้าจับตาดูมาชุดขุนย่ากองหน้าจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และให้ความสนใจในตัวของเขาเป็นอย่างมากแต่ดูเหมือนว่าวูฟแฮมตันพร้อมที่จะปฏิเสธในทุกๆข้อเสนอจากทุกสโมสรที่มีความสนใจและต้องการอยากที่จะซื้อตัวศูนย์หน้าชาวบราซิลวัย 25 ปีรายนี้ของพวกเขาไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้หากวูฟแฮมตันจะต้องปล่อยตัวคุนย่าไปจริงๆพวกเขาจะต้องได้รับค่าตัวที่แพงมหาศาลอย่างมากเลยทีเดียวยอนอาร์นี่ลิเซ่อดีตแบ็กตีนระเบิดของลิเวอร์พูลมั่นใจว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะย้ายออกจากทีมตอนซัมเมอร์อย่างแน่นอนมาก้าสื่อดังเมืองกระทิงโหมข่าวว่าเรอัลมาดริดเตรียมเปิดการเจรจากับเทรนต์อย่างเป็นทางการในวันขึ้นปีใหม่หลังนักเตะยังไม่ได้ตกลงขยายสัญญาที่จะหมดลงหลังจากจบซีซั่นลิเซ่เผยว่าในโลกของฟุตบอลหรือที่ลิเวอร์พูลไม่เคยมีใครอย่างเขามาก่อนเลยเขาโดดเด่นมากในฟุตบอลสมัยใหม่คุณต้องเก่งทั้งเกมรับและเกมรุกเขาเก่งมากในการพาบอลขึ้นหน้าจากการเปิดบอลและวิสัยทัศน์ของเขาผมคิดว่าเขามีความสุขนะแต่มันเป็นเรื่องของเทรนต์เองมากกว่าว่าเขาต้องการอะไรในอาชีพนี้เขาต้องการสิ่งใหม่ๆหรือว่าเขามีความสุขที่นี่นี่คือคำถามใหญ่เลยแหละผมคิดว่าเขาจะย้ายไป ลิเวอร์พูลโละควีวินเคลเลเฮอร์นิวคาสเซิลมีเฮจ่อฉุดเฝ้าเสาเคลเลเฮอร์ในทวารทีมชาติไอร์แลนด์หนีไม่พ้นต้องกลับไปนั่งข้างสนามตามเดิมหลังจากอลิสซอนเบเกอร์หายเจ็บโดยอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัตยืนยันชัดเจนว่าผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลคือมือหนึ่งตัวจริงของถิ่นแอนฟิลด์ยิ่งไปกว่านั้นสล็อตเซ็นสัญญาคว้าจอร์จี้มอมดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียมาจากบาเลนเซียล่วงหน้าแล้วด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์โดยมือกาวัย 24 ปีจะย้ายมาร่วมทีมเครื่องจักรสีแดงในซีซั่นหน้าและจะส่งผลให้อนาคตของเคลเลเฮอร์น่าสงสัยหนักขึ้นต่อกรณีดังกล่าวทีมทอล์กรายงานเมื่อ 28 ธันวาคมว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายเคลเลเฮอร์หลังจบซีซั่นนี้โดยนายทวารไอริชหวังอำลาทีมมานานแล้วเพื่อคว้าโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องกับสโมสรอื่นและได้รับความสนใจจากเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมสาลิกาดงที่ต้องการได้ผู้รักษาประตูคนใหม่มาแย่งตำแหน่งกับนิกโป๊ปจอมหนึบวัย 32 ปีที่เริ่มมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง นอกจากเคลเลเฮอร์แล้วฮาวเล็งไปที่เจมส์ทัฟฟอร์ดอดีตนายทวารแมนซิตี้ที่ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับเบิร์นลี่อยู่ในเวลานี้เช่นกันขณะที่ฟิออเรนติน่าทีมในซีราถูกระบุว่าสนใจคว้าเคลเลเฮอร์ด้วยเนื่องจากเดวิดเดคาอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้วแม้อดีตผู้รักษาประตูทีมแมนเต็ดจะมีออปชั่นต่อสัญญากับม่วงมหากาฬจนถึงปี 2026 เลวิสติลจากเมลสปอร์ตและโดมินิกคิงจากเดลิเมลรายงานว่าเรอัลมาดริดเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไปจากลิเวอร์พูลได้ซึ่งเขาเป็นนักเตะคนสำคัญในการเสริมทัพของพวกเขาและหวังว่าเขาจะย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์ได้ในที่สุดในช่วงซัมเมอร์หน้า และเทรนต์เองก็ไม่ได้พูดอะไรกับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอน และเขายังคงมุ่งมั่นไปที่ฤดูกาลนี้กับสโมสรในวัยเด็กของเขาเท่านั้น แต่เสียงรบกวนทั้งหมดที่ออกมาจากสื่อในสเปนกำลังพยายามบอกกันว่าเรอัลมาดริดเชื่อว่าพวกเขาสามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้ หากเขาตัดสินใจออกจากลิเวอร์พูลในที่สุด ส่วนสโมสรลิเวอร์พูลพวกเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำการผูกมัดรองกัปตันทีมของพวกเขาให้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ในที่สุด และจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาข้อตกลงเบื้องต้นกับสโมสรอื่นในเดือนมกราคม ซึ่งนั่นก็ยังคงไม่มีความชัดเจนในเรื่องนั้นว่าเทรนต์จะทำมันในการเซ็นสัญญาล่วงหน้า ในเดือนหน้านี้ทีมหงส์แดงก็ยังเจรจาอย่างต่อเนื่อง และยังคงพยายามที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเขาให้ได้ในที่สุด ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็เพิ่งจะรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าณตอนนี้ไม่มีการตกลงใดๆระหว่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกับสโมสรเรอัลมาดริดยังไม่มีการทำอะไรทั้งนั้น ไม่มีการติดต่อพูดคุยใดๆทั้งสิ้น และลิเวอร์พูลยังคงพูดคุยกับตัวนักเตะกับเอเย่นต์ของเขาอยู่จนถึงตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ